ซึ่งในช่วงปีนั้นก็เป็นปีเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์ Quartz Crisis ขึ้นในวงการนาฬิกานะครับ โดยในช่วงธันวาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แบรนด์จากญี่ปุ่นหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อว่า Seiko ครับ ได้ทำการปฏิวัติวงการนาฬิกาข้อมือครั้งใหญ่ที่เกือบทำให้แบรนด์นาฬิกาหรูสัญชาติสวิสต่างๆ ต้องล้มทั้งกระดานเลยนะครับ ด้วยการเปิดตัวนาฬิกา Quartz Astron เป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ หรือว่าก็คือถ่านนาฬิกาที่เรารู้จักกันนะครับ แทนที่ระบบกลไกแบบดั้งเดิม ซึ่งมีประสิทธิภาพที่พอกัน แต่ว่ามีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยเจาะกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานโดยตรง แถมมีราคาที่ถูกกว่ามากครับ ทำให้ป้ายคำว่า Swiss Made กลายเป็นสินค้าที่มีราคาเกินจริงไปในทันที และแน่นอนว่า Heuer ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์เหล่านั้นที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ Heuer ได้ทำการลงทุนเริ่มโครงการ Chronomatic ที่จะพัฒนากลไกโครโนกราฟในแบบอัตโนมัติเรือนแรกๆของโลกขึ้นมาครับ แต่โปรเจกต์นี้ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการเข้ามาของนาฬิกาแบบควอตซ์ที่ชิงทั้งพื้นที่สื่อและยอดขายไปอย่างมหาศาลทำให้ Heuer เองครับมีการพยายามปรับตัวโดยการผลิตนาฬิกาควอตซ์ของตัวเองขึ้นมาโดยใช้ชื่อรุ่นว่า Chrono Split ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่สุดท้ายการแข่งขันกับแบรนด์นาฬิกาจากญี่ปุ่นทั้ง Seiko Casio หรือว่า Citizen เองเนี่ยก็ยากมากๆนะครับรวมถึงปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นที่ทำให้ Heuer แทบจะสู้ต่อไม่ไหว จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ บริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า Techniques d'Avant-Garde หรือที่เรียกสั้นๆว่า แท็ก นะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและกีฬามอเตอร์สปอร์ต ซึ่งในตอนนั้นก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับ McLaren เอฟ วัน Team ได้เข้าซื้อกิจการของ Heuer ครับ และเปลี่ยนชื่อแบรนด์โดยการผสมคำให้กลายเป็น TAGHeuer เหมือนที่ทุกคนรู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ แท็ก ได้เข้ามาอุ้ม Heuer ในเวลานั้นนะครับ เพราะว่า แท็ก มองว่า Heuer เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์สปอร์ต และเหมาะกับภาพลักษณ์ของ เอฟ วัน ที่ตัวเองได้ทำการสนับสนุนอยู่แล้วครับ และทำให้ TAGHeuer ได้จัดการเปลี่ยน positioning ของตัวเองให้เชื่อมโยงกับกีฬาแห่งความเร็วอย่างเต็มตัว แต่ก็ยังคงความหรูหราที่เป็นมรดกของ Heuer มาอย่างยาวนาน ซึ่งหนึ่งปีให้หลังครับก็มีนาฬิการุ่นใหม่จาก TAGHeuer ออกมาในชื่อรุ่นว่า TAGHeuer Formula วัน เป็นการผสมผสานระหว่างมาตรฐานการผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ ตัวเครื่องแบบควอตซ์และ ดี เอ็น เอ ของ เอฟ วัน ที่ทำให้ TAGHeuer เริ่มกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิมได้อีกครั้งครับ